สหรัฐจีนพร้อมประเคนอาวุธขั้นเทพให้ไทยไปดับคลั่งผู้นำเขมรสติแตกเปิดฉากยิงก่อน เพราะต่อให้กองทัพกัมพูชางัดขีปนาวุธสอยบินรบ KS-1C สอย F-16 กองทัพไทยรับรองกระสุนด้าน เพราะรหัสกดปุ่มยิงอยู่ในกำมือมหาอำนาจจีน หากฮุนเซนผู้นำบ้าเลือดจะสั่งยิงอาวุธปล่อยนำวิถีพื้นสู่อากาศแบบ SK-1C ระบบป้องกันภัยทางอากาศพิสัยกลางของกองทัพกัมพูชาที่ได้มาจากจีนเก็บไว้ตั้งแต่ปี 2566 ต้องให้กองทัพจีนไฟเขียวก่อน เพราะถ้ากองทัพกัมพูชามีจริง หรือจีนเหยียบเบรกหัวทิ่มไม่ให้ใช้ ไม่งั้นกองทัพกัมพูชาสั่งยิง KS-1C สอย F-16 กองทัพไทยไปนานแล้ว ไม่ใช่ว่าจะกลัวสหรัฐเคืองที่ใช้อาวุธจีนคู่แข่งทางการทหารและการเมือง เพราะดันไปใช้อาวุธศัตรูมาถล่มอาวุธสหรัฐตามที่ฮุนเซนเผลอเจ้อย้อนในอดีตตอนที่จีนกับกัมพูชายังจูบปากกันอยู่ มหาอำนาจจีนเจ้าพ่อค้าอาวุธโลกให้ระบบป้องกันภัยทางอากาศระยะปานกลางแบบ KS-1C จากประเทศจีน ซึ่งนับเป็นก้าวสำคัญในการเสริมสร้างขีดความสามารถด้านการป้องกันประเทศของกัมพูชา ระบบป้องกันภัยทางอากาศ SK-1C ซึ่งเป็นสายการผลิตขีปนาวุธป้องกันภัยทางอากาศที่พัฒนาขึ้นของจีนเป็นรุ่นส่งออกต่างประเทศ ทั้งยังมีหลายประเทศที่ซีปึกจีนมีไว้ประจำการและไว้ใช้สู้กับเครื่องบินขับไล่อาทิเช่นเมียนมาไทยและล่าสุดคือกัมพูชาก็มีไว้ในครอบครอง ดังนั้นอย่าว่าแต่เขมรมีกองทัพไทยก็มีเก็บไว้ในคลังแสงเช่นกัน เพียงแต่ไทยยังไม่งัดออกมาใช้เท่านั้น เพราะกองทัพกัมพูชาไม่มีเครื่องบินรบแม้แต่ลำเดียว กองทัพไทยจะเอาขีปนาวุธ KS-1C มายิงทำไม แม้ KS-1C จะสามารถใช้สอยโดรนหรือเฮลิคอปเตอร์ได้ แต่ไม่คุ้มเพราะระยะยิงไกล ส่วนโดรนกามิกาเซ่หรือเฮลิคอปเตอร์เพดานบินต่ำใช้ปืนใหญ่ของกองทัพไทยที่มีเป็นกระตักจึงไม่จำเป็นต้องงัดของแรงออกมาใช้ เพราะกองทัพอากาศไทยยังได้ติดระบบป้องกันภัยทางอากาศ KS-1CM ไว้ที่กองบิน 4 อำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์ ลานจอด F-16 ที่ใช้บินไปถล่มฐานที่มั่นกองทัพกัมพูชาที่ขนจรวดหลายลำกล้อง BM-21 ออกมาถล่มพื้นที่พลเมืองไทยของแรงที่กองทัพไทยมีเป็นรุ่นส่งออกจากจีนล่าสุดกองทัพไทยนำ F-16 ไปอัปเกรดไม่เท่านั้นกองทัพอากาศไทยงานชุกเปิดรับสมัครทหารเข้าประจำการกองทัพอากาศเปิดสมัครพลทหารออนไลน์ประจำปี 2569 จำนวน 700 อัตราต้องมีสเปคเป็นคนไทยในแง่ของสมรรถนะ KS-1C สามารถเปรียบเทียบได้กับระบบ Hawk MIM 23 ของสหรัฐซึ่งเป็นต้นแบบของระบบ Patriot สหรัฐอเมริกาได้โละของเก่ารถใหญ่ส่งไปให้กองทัพยูเครนเปิดศึกถล่มกับกองทัพรัสเซีย KS-1C ได้รับการออกแบบหลักเพื่อสกัดกั้นเครื่องบินโดรนและเฮลิคอปเตอร์นอกจากนี้ยังสามารถใช้เป็นระบบป้องกันขีปนาวุธเพื่อต่อสู้กับขีปนาวุธนำวิถีและขีปนาวุธล่อนที่มีความเร็วเกิน3 มัคได้สบายๆขีดความสามารถการยิงได้ไกลถึง70 กิโลเมตรและเพดานยิง27 กิโลเมตรระบบยิง KS-1C ของกองทัพกัมพูชาถูกติดตั้งบนรถบรรทุกแบบ 6x6 ที่ผลิตโดยจีน ระบบฮอกที่สหรัฐพร้อมสนับสนุนหากไทยร้องขอระบบขีปนาวุธฮอกประกอบด้วยส่วนประกอบ 7 ส่วนได้แก่ศูนย์ประสานข้อมูลและศูนย์ควบคุมแบตเตอรี่ทำหน้าที่สั่งการและควบคุมที่สำคัญซึ่งรวมถึงการประมวลข้อมูลอัตโนมัติการระบุศัตรูและการสื่อสารด้วยเสียงและข้อมูลดิจิตอลเรดาร์ตรวจจับสำหรับการตรวจจับเป้าหมายในขณะที่เครื่องติดตามและส่องสว่างกำลังสูงขีปนาวุธฮอกทำหน้าที่สังหารเป้าหมายช่วยป้องกันอากาศยานปีกตรึงและปีกหมุนขีปนาวุธล่อนและขีปนาวุธวิถีโค้งระยะสั้นทางยุทธวิธีได้อย่างมีประสิทธิภาพนอกจากจะทำหน้าที่เล็งขีปนาวุธแล้วแท่นยิงยังรองรับการสั่งการก่อนการยิงและขนส่งขีปนาวุธในสถานการณ์ทางยุทธวิธีอีกด้วยลูกค้ารายใหญ่ที่สหรัฐอเมริกาประเคนให้ในเอเชียอาทิญี่ปุ่นซาอุดิอาระเบียสิงคโปร์เกาหลีใต้หรือไต้หวันและไทยลูกค้ากระเป๋าหนักอาจจะเป็นหนึ่งในนั้นหากผู้นำเขมรเกิดสติแตกเปิดฉากยิงไทยก่อนขณะที่ F-16 มัจจุราชที่เคยไปฆ่าชีวิตทหารกัมพูชาที่โหดเหี้ยมยิงจรวด BM-21 ถล่มพื้นที่พลเมืองไทยกำลังดำเนินการซ่อมแซมเครื่องบิน F-16 หลังจากการตรวจพบรอยร้าวที่โครงสร้างบริเวณฐานล้อหลักโดยได้เคลื่อนย้ายเครื่องบินไปยังหน่วยซ่อมบำรุงที่กองบินจังหวัดนครสวรรค์และกำลังซ่อมแซมร่วมกับบริษัทอุตสาหกรรมการบินจำกัดการซ่อมครั้งนี้เป็นไปตามมาตรฐานสากลและไม่กระทบต่อความปลอดภัยในการปฏิบัติภารกิจของกองทัพอากาศแต่รู้หรือไม่ว่า F-16 สหรัฐยังคงขายให้กับลูกค้าทั่วโลก ล่าสุดกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐได้ให้การอนุมัติสำหรับข้อเสนอการขายแบบรัฐต่อรัฐหรือ G2G เครื่องบินขับไล่ F-16 บล็อก 70 จำนวน 12 เครื่องแก่เปรู เพื่อให้เปรูนำไปใช้คุ้มกันอธิปไตยทางน่านฟ้าและปกป้องชายแดน ประสิทธิภาพการโจมตีอากาศสู่พื้นสุดแม่นยำในการสนับสนุนกองทัพภาคพื้นดินในการปฏิบัติการต่อต้านยาเสพติดและการต่อต้านการก่อการร้ายก็ทำได้ เช็คสเปค F-16 ที่สหรัฐขายให้เปรูเป็นเครื่องบินขับไล่ที่นั่งเดียวจำนวน 10 เครื่อง และเครื่องบินขับไล่ 2 ที่นั่งจำนวน 2 เครื่อง เครื่องยนต์ไอพ่นเทอร์โบ จัดเต็มมากถึง 14 เครื่อง ซึ่งรวมเครื่องยนต์อะไหล่ 2 เครื่องสำหรับการซ่อมและบำรุงรักษาสเปคล้ำกว่า F-16 ของไทยเสียอีก ไฮไลท์อาวุธประจำกาย F-16 อาวุธปล่อยนำวิถีอากาศสู่อากาศพิสัยกลาง หรืออัมแรมบรรทุกได้ 12 นัด อัมแรมคือขีปนาวุธอากาศสู่อากาศพิสัยกลางที่มีความสามารถสูงของสหรัฐเป็นอาวุธชั้นนำในการครองความเป็นใหญ่ในอากาศ ที่มีประสิทธิภาพในการปฏิบัติการทุกสภาพอากาศและเกินขอบเขตการมองเห็น แถมยังติดล่างติดอาวุธปืนกลทางอากาศ 48 รางสาดกระสุนได้ในระดับบินเพดานต่ำระบบนี้ชี้เป้าหมายแบบไม่เอี่ยม ระบบค้นหาและติดตามเป้าหมายอินฟราเรดและระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์นี่ถ้าไทยได้อัปเกรดสเปคนี้รับรองฮุนเซนร้องจาก